สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระครูโสติธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ท่านประธานสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะหน้ารูปพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายและปฏิบัติธรรม โดยได้รับการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร จากนั้นเป็นพิธีสมทบ กฐินวัดพระธรรมกายทอดผ้าป่านะคะ ครั้งที่ 1 โดยประธานบุญพิธีได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย ก่อนที่ผู้แทนประธานบุญพิธี 5 ท่าน จะได้น้อมนำพระไตรถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนพระครูโสติธรรมวิเทศนะคะ และคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนะคะ รวมทั้งให้โอวาทนะคะ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมทุกท่านก็นึก ต่างปลื้มปิติในบุญที่ได้สั่งสมร่วมกันในครั้งนี้ เพื่อที่จะแล้วก็มีการถ่ายภาพนะคะ เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญอันไม่มีประมาณ ของพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่มีต่อศิษยานุศิษย์นะคะ ทั่วโลกค่ะ นี่ก็เป็นภาพกิจกรรมดีๆนะคะ ที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ